สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาไปไหนนะ เข้าป่าหาเก็บเห็ดดีกว่ามั้งเนี่ย <laughs> เลาะไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เหนื่อยก็พักหิวก็จอดโอ้ มันสิมีเห็ดบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางไปหาเก็บเห็ดแน่ล่ะครับ มีโศกบักใหญ่เลยนะ มันสิไปได้บ่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้เขาเรียก โศกนะครับ คือทางขีสีกบนเฮ้านี่แหละครับ <laughs> โอ้ยเนาะ สิได้อยู่เอาเด้อนี่แนวนี้ ดูล่ะพี่น้อง นี่ปลาอยู่ค่าได้เนี่ย อยู่บ้านคอยนี่ละทางยโสนี่แหละครับ <laughs> นำมาเด้อพี่น้องเอ้ย สิพาไปหาเก็บเห็ด <laughs> เป็นยังไงปลาอยู่ค่าบ้านข่อยงามบ่นอ อันนี้ก็ตัดไปแล้วเด้อรอบหนึ่งครับ กำลังสิแตกกอนะครับ ครับเดี๋ยวพอกันใหม่เด้อครับ